อาจจะทันก็ได้ เหมือนเคยครับ ตามหาหุ่นภาค 3 มีสามช่วงเลยครับ อ๋อ ใช่ครับ วันนี้เนี่ย ใช่ครับ วันนี้เนี่ยผมมีเสื้อใน Robux ครับผม ก็คือมีส่งตัวเอง แต่ว่ามีข้อเสียหนึ่งอย่างก็คือ มันจะต้องใช้ Robux 10 Robux ผมยังไม่มีไง ก็เลย ถ้าใครมี Robux ก็ส่งมาให้ผมด้วยกันนะครับผม เพื่อจะได้ขายเสื้อนั่นเอง เจอกับไวท์ระบิด ท่าเหมือนกับชาโดว์บันนี่เลยนะเนี่ย ปิงล็อก มา อยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งแหละ ใช่ มันอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าวะ <laughs> ชาโดว์บันนี่ ไอ้ภาษาอะไรเนี่ย นี่ชาโดว์เฟรดดี้กับชาโดว์บอนนี่มาเจอกัน โอ้ โอ้ยอยากได้ ไอ้ลิ้นเล่นหนักขอหน่อยนะ โอ้ย ชาโดว์บันนี่ เป็นตัวของขวัญแบบสะพายเลยนะเนี่ย ขาดอีกเยอะเลย เป็น skill สุ่มเน้นๆเลยเหรอ เอาไว้ทีม2แล้วกันนะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นนะ อันนี้ก็มีจับสแกมกัน โอเค ทีมผมก็ขาด jump scare ก็คือทีม2แหละ เลดแบร์ ชื่ออย่างมักง่ายเลย ก็คือตอนแรกก็เป็นเฟสแบร์อันนี้เป็นเล็กแมน เอ้ยเลดแมน ชื่อมันมักง่ายเกินไปอ่ะ ขอหาทำมักง่ายๆแล้วกันนะหนึ่งตัว เออแกก็สุ่มจริงด้วย เข้ามาแทนชโดมันนี่อยู่ เอ้ย เข้ามาแทนสปริงมันนี่อยู่ เด็กวิ่งไปหาพิซซ่า อันนี้หา เยอะจัด ตัวนี้แบบคล้ายแบบสุ่ม skill เหมือน skill ที่เป็น เอาจาก เนี่ยเอาจากความสามารถของตัวอื่นๆน่ะ เข้ามาแทนสปริงมันนี่แล้วกันนะ เพราะว่ามันมีไอ้นั่นอยู่ มันเอาความสามารถของไอ้หุ่นก่อนหน้านี้มายัดใส่ ไอ้ตัวนี้มันแทบเป็นตัวสุ่มเลยอะ ไว้ละบิด เจอกันอีกแล้ว สงสัยว่า Shadow Freddy เป็นตัวเดียวที่เลือดน้อยที่สุด ช่วยไม่ได้ตัวนี้ไม่แค่ขันน็อกพอ เดี๋ยวไว้ตัวนี้ก่อนเลย แงะชิ้นส่วน ไอของขวัญ มันเอาความสามารถของตัวก่อนหน้านี้มายัดใส่ให้ Shadow Bonnie เลย โอเค ข้ามเรื่องพุ่งมาฟังเพลงพอยละ โอเคครับ ได้เวลาเอา ending แล้วล่ะครับ ending ที่ว่าคืออะไรล่ะครับ เอาให้ใครวะตะกี้ เฟสแบร์ไม่สามารถอยู่ที่นี่และเวลาเดียวกันได้ N โอเคครับ จบแล้วครับ จบ โอเค ปิด stream เดี๋ยว อ๋อ มึงเด้งออกเลยเหรอ เล่นอย่างงี้ออกอย่างงี้เหรอ เล่นเล่น โอ้โห โอเค กลับออกเหมือนเดิมก่อน ออกเหมือนเดิมก่อน เดี๋ยวก่อนนะ ใช่ อย่างน้อยไม่ต้องบอกหรอกว่ามึงตามหาในกรงนาฬิกา โอ้โห มีกิสอยู่ เราต้องตามหากัวกิสก่อนแล้วกันนะครับ ฝั่งบนเอาไปแล้วใช่ไหม มันต้องมีกริสนั่นไงตรงนั้นแหละ มันไปยังไงเนี่ยหลงมากเลย ไหนดูคลิปเขาหน่อยสิ ไปมันทะลุได้ดีกว่า เพลงแม่งยังร้อน อย่าไปที่กิจแล้วกันครับผม ไอ้กิจทีมันให้เราไปหา ending มาได้เวลาคิดบัญชีกับไอ้ตัวประหลาดหน้าหมามันเถอะ โอเคไม่ต้องหาแล้ว โค่นบอสดีกว่าง่ายเยอะเลย ขันเนาะ โอ้โหนบ เกม สู้ไม่ได้เหรอคิดผิดมานั้นทัน เฮดโอ้ยไปเลย แล้วก็สลับตัว สลับตัว ตัวนี้มีสปริงล็อกอยู่ สปริงล็อก เอาละ jump scare ดิครับ สวย เฟสแปรต่อ คอมโบแบบรัวๆครับ โอเคได้กุญแจมาแล้ว เซฟก่อนเลย ภารกิจของเราก็คือไปขันน็อตช่วย ไปหันเอ่ย ไปเปิดปุ่ม ไปเปิดปุ่มไอ้ปุ่มบ้าๆบอๆคอแตกอะไรนะ เอ้ย ตัวบับกูนะเว้ย ตายไปซะแล้ว ตัวมีมันบอธรรมดา เบ๊ะ เดี๋ยวตีแรงแต่ตายง่ายจัง <laughs> อ๋อใช่เคียวไง ช่วยได้เยอะเลย ที่ต่อไปก็ เดี๋ยวมัน ถ้ามีไก่เนี่ยเห็นไหม <laughs> ไอ้โคนอีบ้าตัวนี้ ต้องรีบหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวคลิปนี้ไปหาอุ่นไม่ใช่เหรอ เอาว่าคลิปหุ่นก็ขอค้างไว้ที่นี่แล้วกัน เดี๋ยวเจอเองก็เจอเองแหละ โทษที เพราะว่าผมมีบล็อกกันสแกร์ไงล่ะ <laughs> ก็เลยแกก็จำสแกร์ฉันไม่ได้ ชาด้วยเคียวแห่งพระเจ้า โอเคครับ ก็คลิปนี้ขอค้างไว้นี่ก่อนแล้วกันครับ ดูแบตผมก็รู้แล้วล่ะ เดี๋ยวมันเจอเองแหละโอ้ย เก็บฟาร์มต่อ